ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารล่าสุดจากทางช่องนะคะ ธกส.เคาะช่วยเกษตรกร รับมือโควิด ยืดหนี้ 20 ปีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน พบกันวันนี้ค่ะ ก็มีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ และสิทธิประโยชน์มาฝากท่านเช่นเคยค่ะ เนื่องจากธกส.ค่ะ จะเคาะแก้หนี้เกษตรกรรับมือโควิดหนี้เสียหนี้ดี ผ่อนได้ยาว 15-20 ปีเลยค่ะ ปลอดส่งต้น 3 ปี และลดดอกเบี้ยนะคะ โดยข้อมูลค่ะจากนายอุตตม สาวนายน รัฐมนตรีคลังค่ะ ในฐานะประธานกรรมการของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส.นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการ ธกส. ได้เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดไวรัสโควิดค่ะ และเศรษฐกิจไทย ทั้งเกษตรกรรายย่อย และผู้ประกอบการภาคเกษตร โดยขยายเวลาชำระหนี้ออกไป 15-20 ปี พร้อมปรับลดดอกเบี้ย และให้เวลาปลอดชำระเงินต้นอีกใน 3 ปีแรกนะคะ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูประกอบอาชีพ และดำเนินธุรกิจค่ะ บรรเทาความเดือดร้อน ระยะเวลาดำเนินการ 2 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 63 ถึงวันที่ 31 มกราคม 64 ค่ะ สำหรับลูกหนี้ปกติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 63 ให้สามารถปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้ไม่เกินหนี้เดิมนะคะ ตั้งแต่เริ่มมีสัญญาณปัญหาในการชำระหนี้ โดยถ้าเป็นกรณีเกษตรกรและบุคคลชำระได้ไม่เกิน 15 ปี ปลอดชำระต้นได้ไม่เกิน 3 ปีแรก กรณีผู้ประกอบการและสถาบัน ขยายระยะเวลาชำระหนี้ 20 ปี และปลอดชำระเงินต้นได้ไม่เกิน 3 ปีแรก และลดดอกเบี้ยเดิมให้แก่ลูกค้าหนี้แต่ละรายค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส. นะคะ ที่ได้มีการออกมาเปิดเผยค่ะ สำหรับการเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิดค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดค่ะ ที่ต้องการพักชำระหนี้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส. ก็สามารถติดต่อที่ธนาคารสาขาใกล้บ้านของท่านได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากท่านกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เมื่อมีข้อมูลอัปเดตท่านจะได้ทราบโดยทันทีนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ